เจ ดี Pool กระบี่เราคือบริษัทสร้างสระว่ายน้ำออกแบบสระว่ายน้ำเราสร้างเสร็จภายใน สิบถึงยี่สิบ วัน พร้อมรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นสระประเภท ไอ พี Liner Pool Granite Composite Pools Concrete Pool Tropical Spa Pool และเรายังมีอ่างจากุซี่ตู้อบซาวน่าสปาและจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิด เจ ดี Pool มาตรฐานระดับโลกมีมาตรฐานการผลิตและโรงงานระดับสากลเป็นบริษัทรายแรกของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ถึง สองพัน ติดต่อ เจ ดี Pool กระบี่โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ ดี Pool กระบี่ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง ถนนมหาราช ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ดี ดอท พูลส์ ดอท คอม เจ ดี Pools World Class Standard ไอ เอส โอ เก้าพัน มาตรฐานสากลระดับโลกที่คุณไว้วางใจ เจ ดี Pools อยากอร่อยแบบไทยๆ หรืออิ่มสบายๆสไตล์ฝรั่ง
There's a fire starting in my heart,
ยังจะรออะไรอีก เพราะความอร่อย
reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark.
แบบนี้ มีให้ คุณเลือกมากมาย อยู่ที่ร้านกระเทียมพริกไทยดำสาขากระบี่
I can see you crystal clear.
กับความอร่อยที่หลากหลายตามสไตล์คุณ ทั้งไทยและเทศ สเต็ก สปาเกตตี้ หรือเมนูอาหารไทย กาแฟสด น้ำปั่น พร้อมเมนูเด็ดแนะนำอาทิ ไก่ตะเกียบ หมี่กระเฉดข้าวผัดปลาเค็มเบคอน ครบเครื่องเรื่องครัว จะนั่งห้องแอร์หรือพัดลมก็มีให้เลือก จะดูหนังดูบอลหรือละครก็เลือกดูเอง จะเล่นเฟซหรือต่ออินเทอร์เน็ตก็ฟรี Wi-Fi อิ่มอร่อยแต่เช้าถึงค่ำครบเสร็จที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันตั้งอยู่มหาราชซอยห้าติดกับร้านเสริมสวยชลดา ตรงข้ามโรงแรมกรีนเฮาส์เมืองกระบี่พร้อมรับจัดงานเลี้ยงทุกสไตล์สำรองจองโต๊ะหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด สาม หนึ่ง ที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำ
จี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ ไม่ยากอีกแล้วครับสำหรับการหาของฝากจากเมืองกระบี่ให้ประทับใจ ทั้งความอร่อย ราคาถูกใจ อาหารทะเลแปรรูปราคาถูก ขนมเต้าซ้อ ขนมขบเคี้ยวมากมาย เรามีโรงงานผลิตเอง ต้องยกให้ร้านจี้ออและถ้าหากว่าคุณกำลังนึกถึงและต้องการเครื่องประดับมุกกระบี่เพิร์ลเป็นของฝากที่ประทับใจกับไข่มุกน้ำเค็มแท้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะเรามีฟาร์มเลี้ยงมุกเอง มีใบรับประกัน และอีกมากมายสำหรับเครื่องประดับที่ทำมาจากไข่มุก รอคุณอยู่ที่ร้านกระบี่เพิร์ลและถ้าหากว่าคุณเหนื่อย แวะจิบกาแฟสดสักนิดสิครับ เดินตรงมาเลยที่ร้านรักกาแฟ เรามีกาแฟสดและขนมอร่อยๆให้คุณรับประทาน พิเศษของคุณนั่นคือฟรีอินเทอร์เน็ตทั้ง สาม ที่นี้ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาดจากสี่แยกคลองจิลาดมุ่งหน้าไปยังอ่าวพระนางเพียง หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น อย่าลืมนะครับจี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาด
สวัสดีค่ะ พบกับน้องแพรนะคะ ในรายการหรอยรอบเมือง วันนี้เรายังอยู่ที่ร้านลาบอีสาน เพราะว่ามันยังมีเมนูที่น่าสนใจอีกหลายเมนูนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะมาดูเมนูส้มตำของป้าน้อยนะคะ แล้วก็มีลาบปลาดุก แล้วก็มีอาหารอีสานอีกหลายเมนูนะคะ มีแกงอ่อมตับหวาน แล้วก็คอหมูย่างนะคะ เราเราต้องลองมาชิมกันว่า อร่อยเนี่ยอร่อยจริงแค่ไหนมากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะได้มีร้านส้มตำเพิ่มขึ้นมาอีกร้านหนึ่ง เชิญชมค่ะ
เป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาใด เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
แล้วนี่นะคะ เดี๋ยวป้าน้อยจะมาโชว์การทำส้มตำปลาร้านะคะ ของสูตรป้าน้อย น้อยเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกที่น่าสนใจก่อนเลยนะครกเหล็กค่ะ ที่กระบี่ก็คงเป็นถ้าแพรคือแพรเพิ่งเคยเจอร้านนี้ร้านเดียวนะคะ บอกว่าป้าน้อยบอกว่าซื้อจากมุกดาหาร ป้าน้อยถนัดตำครกเหล็ก <laughs>
เอาแบบแซ่บเลยนะ
เอาแบบสูตรป้าน้อยแซ่บๆเลยนะคะ นี้ใส่กระเทียมกับพริกก่อนนะคะ ป้าน้อยขายส้มตำที่นี่มานานกี่ปีแล้วคะ
ก็ตรงนี้นะคะก็ประมาณสิบปีได้
ตรงนี้หมายความว่าเมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายอยู่ ตรงปากทางขายอยู่ ประมาณปีกว่าหรือว่าสองปีได้
ค่ะแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่นี่
ค่ะ
ยาวสิบกว่าปีถูกไหมคะ ป้าแล้วป้าน้อยเอ่อ ขายกันอยู่เนี่ย กี่ขายกันอยู่กี่คนนะคะหรือเป็นคนในครอบครัวหรือว่าย้ายมา
ในครอบครัวค่ะ
เป็นพี่น้องในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
สูตรของส้มตำเนี่ย ทั้งหมดที่ป้าน้อยขายเนี่ยป้าน้อยเอามาจากไหนคะ
อ๋อคือแบบว่าคนอีสานเขาจะชอบกินส้มตำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่เอามาจากไหนอะค่ะ
มันมาจาก inner
ค่ะ มาจาก
ชอบอะไร ใส่อย่างนั้นเลย
บรรพบุรุษ ค่ะ
อืมดังนั้น original ค่ะเพราะว่าเป็นคนอีสานกินกันมาตั้งแต่เด็กดังนั้นก็เลย วิรสชาติหรือสูตรเนี่ยไม่มีมาจาก inner ของป้าน้อยเอง
ค่ะ
นะคะ แต่แล้วป้าชอบรสอะไรป้าก็จะทำให้เรากินแบบนั้น อ่าปลาร้านะคะป้าน้อยบอกว่า จะต้องใช้ปลาสร้อย เป็นปลาร้าที่ที่ยังไงนะคะ
เป็นภาระทางที่
ปลาร้าค้างปีปลาร้าค้างปีนี่ บอกป้าป้าน้อยบอกว่ามันจะสุกแล้ว รสชาติถึง
มันจะกลมกล่อม
กลมกล่อมแล้วนะคะเอามาใช้ทำส้มตำเนี่ยเด็ดดวงค่ะ
ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียว
ดูค่ะป้าน้อยสะอาดสะอาดใส่ถุงมือตลอดน้องแพรถ่ายเนี่ยถอดเข้าถอดออกนะคะป้าน้อยเขาจะใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการปรุงนะคะ พริกเอยข้าวคั่ว ถั่วป้าน้อยคั่วเองหมดเลยค่ะ
คั่วเอง
คือป้าน้อยบอกว่าป้าน้อยเนี่ยทานเองด้วยบางนั้นของกินของขายที่ตัวเองทั้งกินทั้งขายเนี่ยเราก็ทำเหมือนตัวเองกินเองมันก็จะต้องสะอาด แล้วก็สดไม่มีไม่ขึ้นราไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้น คนกินรู้สึกประทับใจมากที่ป้าน้อยที่ป้าน้อยมีความคิดแบบนี้นะคะ นี่มาแล้วค่ะอันนี้คือส้มตำปลาร้านะคะ
ฉันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน
กินผักด้วย จะได้ไม่อ้วน เพราะตอนนี้กำลังไม่อ้วนนะคะ กำลังดูดีน่ารักเชียว นี่ อืม ปลาดุกหอมค่ะ หอมปลาดุกย่างแล้วก็ รสชาติพอดีเลยค่ะ ไม่เผ็ดมาก เค็มหวานอร่อยเลย กลมกล่อมมากเลยนะคะ ไม่แน่ใจ ขออีกคำหนึ่ง
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี
อืม อร่อยปลาดุกย่างค่ะ ไม่แห้งไปนุ่มๆหอมๆนะคะ อืม เยี่ยม
โรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงิน
อือหือกลิ่นปลาร้านะคะ ของของป้าน้อยเป็นแบบไม่ต้มนะคะ แต่ว่ากลิ่น มันเหม็นอะแต่มันก็หอมนะคะ
กลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้า
คิดอ่ะผู้หญิงคนไหนชอบกินส้มตำปลาร้านะคะผมแพรแนะนำเลย อันนี้ต้องมา มาเลยเที่ยงนี้มาเลยนะคะพนักงานออฟฟิศ เอาละค่ะวันนี้น้องแพรอร่อยมากแล้วก็ประทับใจมากค่ะส้มตำส้มตำมาจาก inner ของป้านะคะแล้วก็ลาบปลาดุก หอมกลมกล่อม แล้ววันนี้ ร้านลาบอีสานนะคะ แนะนำว่าให้ลองมากินกันสาวๆคนไหนนะคะชอบกินส้มตำปลาร้า ด่วนๆเลยร้านตั้งอยู่ค่ะตั้งอยู่ตลาดเก่านะคะ ทางที่จะเข้าไปน้ำตกห้วยโต้ เข้ามาประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรนะคะร้านอยู่ขวามือ ก่อนถึง ปาร์ค ปาร์ควิวแมนชั่นนะคะ เอ่อเปิดตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้าจนถึงห้าหกโมงเย็นนะคะ แต่วันเสาร์เนี่ยอาจจะหมดเร็วหน่อยสี่โมงสามโมงอาจจะหมดแล้วนะคะ เมนูแนะนำที่นี่ก็มีหลายๆเมนูเลยสองเทปที่ผ่านมาก็มี แหนมยำแหนมสดไส้กรอกอีสานส้มตำปลาร้าลาบปลาดุกแล้วก็ยังมีอ่อมหมูอ่อมไก่นะคะ ซกเล็ก ซกเล็กก็มีอีสานมากๆจนถึงอีสานกลางๆอีสานต้นๆมีให้ทานหมดเลยค่ะร้านนี้ร้านเดียวอยู่อร่อยเยี่ยม แล้วก็ พบกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่า